นี่ห่าวครับน้องรัก วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันนะฮะ
เฮ้ยแบงค์เล่นเปล่ากูไม่อยู่กับป้าแมวป้าผมอะ
พ่อเป็นเหี้ยอะไร
แมววาแล้วก็
ไอ้โต้แม่ง
ไปแล้วไปเล่นโดนเชี่ยอะไรวะนั่นกูไม่ยุ่งดีกว่า ฮะ
ไปหมดเลยนะ
ไม่เตะวะ
พี่ครับช่วยเปิดเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เพลงอะไรอ่ะ
จะไปพี่รังไม่ได้ ละแม่
เอ้า อะไรวะ
ชอบตัวละครที่มากเลยจากไหนไหนมีติดตะกบะ เดี๋ยวเห็นเจนี่แหละ
เฮ้ยกูทำเพลงดีกว่า
ปักธงที่หนึ่งค่ะ มีค่าปักธง แล้วก็ จะมันจะมันนะจะมา น่าคุณหัวใจกันแล้วอ่ะ อย่าแย่งที่ฉันอย่าแย่งฉันอย่าแย่ง อ่าจัดการ ไม่ใช่คนหนึ่งไอ้เนี่ย บิน หัวขาวแล้วก็ใส่เท่ๆหน่อยครับพี่ ชอบใส่ชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ชอบมาก
อ๋อ
ผมก็แบบใส่หัวขาวด้วยแล้วก็ไอ้เนี่ย
กูปิดแล้วไอ้น้อง อยู่คนเดียวเปล่าวะ ฮัลโหล
ก่อนเธอ
เล่นอะไรเนี่ย นี่ยังไม่มีพวกเรือเลย
จะไปพี่รังไม่ได้ ละแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจ
เหรอ ที่เป็น เอ้าไอ้เหี้ยพูดได้นี่หว่า ไอ้เหี้ย ฮะ อะไรนะ
ก็ sorry ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ก็เพราะว่าผมนั้นมีเรียนแล้วก็มีงานแล้วก็มีไอ้พวกเนี้ย ใช่ ผมไม่ว่างเลย ผมต้องสอบตอนไม่อะไรเออ มันก็ต้องเข้าใจ